ครับก็สวัสดีพี่ๆ member ด้วยนะครับ วันนี้ 11 กรกฎาคม 2566 นะครับ เราอยู่กันในส่วนของ Trading Guide ครับ รอบเย็น 4 โมง เมื่อเช้าเปรยเอาไว้เหมือนจะได้เจอกันอีกรอบเลย เหมือนตังหงิดใจยังไงไม่รู้นะครับอ่ะขึ้นมาจนได้นะครับ ขึ้นมาจนได้ แต่ผมอยากให้แยก 2 มุมนิดนึงนะครับ นิดนึงที่จะมาอัปเดตให้กันคือ มันจะมีมุมของภาพ day นะครับ มุมของภาพ day เนี่ยบริเวณ 1,940 เป็นแนวต้านนะครับ เป็นแนวต้านด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งสมมุติมันไม่ได้หยุดแค่ 1,940 สมมุตินะครับ ไม่หยุดแค่ 1,940 ราคามีโอกาสไหลขึ้นมาเล่นได้ครับ 1,960 1,980 แต่ถามว่าใช่จังหวะเข้าซื้อของขา day หรือยัง ต้องบอกว่ายังนะครับ ยังนะ แล้วจะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ว่าราคาเนี่ยจะหยุดตรงไหนแล้วทำสวิงแบบไหน อาจจะแบบนี้หรือไม่หรือแบบนี้ หรือแบบนี้ ยังตอบไม่ได้ อันนี้ภาพ day อันนี้มุมภาพ day ก่อนนะครับ คือต้องบอกว่าภาพ day ยังไม่ใช่จังหวะ แต่ถามว่าเอ้ยจะตกรถจะอะไรไหม ไม่ต้องกังวลครับ มามองภาพเล่นกับ4ชั่วโมงกับชั่วโมงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ชั่วโมงกับ4ชั่วโมง ต้องบอกว่ากลับตัวมาเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ4ชั่วโมง break high ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย แต่อย่างที่บอกให้ระวังหน่อยแถวแถว 1,940 ยังเป็นแนวต้าน เพราะนั้นถามว่าถ้าให้เข้า buy ด้วยจังหวะ4ชั่วโมงเหมาะไหม ยังไม่เหมาะ ยังไม่เหมาะ4ชั่วโมงยกขึ้นมาแบบนี้ ผมอยากให้ตั้งฐานแบบนี้ขึ้นมาครับสำหรับถ้า4ชั่วโมงถ้าจะเล่นนะ ตอนนี้ผมมองภาพลักษณะนี้ก่อน รอย่อแล้วค่อยเข้าสำหรับภาพ4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงนะ day ยังไม่เล่นนะครับ day รอก่อนนะ4ชั่วโมงเอากรอบนี้ไปก่อนเล่นกรอบนี้ไปก่อน แต่สมมติเอ้ยมันกลัวตกรถอีกยังจะขึ้นอีกขึ้นอีกได้ไหมจะไล่ได้ไหมทีนี้แหละ15นาที1ชั่วโมงครับ หน้าที่เขาแล้วแหละ1ชั่วโมงไม่มีจังหวะ จังหวะอาจจะยกขึ้นมาแถวนี้หน่อย แถวนี้แถวนี้ ย่อมาค่อยเข้า ตอนนี้ผมยังไม่มองภาพการเคลื่อนตัวแบบแข็งแรงนะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยราคายังค่อนข้างที่จะลักษณะนี้เนาะเพราะนั้นถามว่าถ้าเกิดสมมติย่อมาก็จะเป็นภาพทรงนี้ครับนะเพราะนั้นตอนนี้จังหวะชั่วโมง กระโดดเลยไหมเข้าเลยไหมเดี๋ยวดอยระวังดอยใจเย็นใจเย็นมารอแถวนี้นะครับ เพราะว่าจุดตัดขาดทุนมันไกลไงพอเข้าใจใช่ไหมครับ พอเข้าใจไอเดียเนาะจุดตัดขาดทุนมันไกลไม่เล่น รอสักหน่อยครับ ช่วงเปลี่ยนเทรนด์ให้มันชัดเจนก่อนจะเปลี่ยนจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ อยู่ๆพี่เขาจะติด 1,940 แล้วทุบได้ไหมได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีเกิดขึ้นทุบกลับอ่ะ แบ่งรับแบ่งสู้ไปก่อน stop loss สั้นๆ ค่อยเล่นครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ขึ้นรถ ถ้ามันให้มันได้วิ่งเถอะครับ นี่ขนาดตอนที่ลงมาเนี่ย2 เดือนที่ลงมานี่เป็นแค่การย่อนะครับ แล้วเพราะนั้นระยะทางยังอีกไกล เส้นทางยังอีกไกลครับ ถ้าจะขึ้น แล้ว 26 นี้ก็ยังมีแรงกดดันอยู่ เพราะนั้น ยังไม่ต้องกังวลว่าจะตกรถจะไม่ได้ขึ้นรถกับเขานะครับอ่ะทีนี้ถามว่าเอ้ยแหมมันอยากจะขึ้นเหลือเกินทำยังไงก็อยากจะเล่นใช่ไหม อ่ะตรงนี้แล้วกัน นะครับ ตรงนี้แล้วกัน สมมติย่อมาครับ แถวนี้นะ สมมติย่อมาแถวนี้นะ นี่ครับ จุดที่สวิงก่อนที่จะขึ้นไป คือตอนนี้ถ้าจะขึ้นแข็งแรงจริงมันต้องไปเลยถูกไหม ถ้าจะแข็งแรงจริงนะครับ แต่สมมติถ้าเกิดมันกลับลงมาเนี่ย เอาเส้นเนี้ยลงมาแล้วย่อท่านหลุด cut ก่อนเลยครับ อาจจะเป็นแค่ false breakout ใน time frame ใหญ่ได้ นั่นหมายความว่าเราอาจจะเห็นแท่ง day สะบัดตัวกลับมาแล้วปิดหางยาวได้ไหม วันนี้ ได้นะ ระวัง นะครับ ระวังหน่อย อย่าเพิ่งแบบรีบใจร้อนมากใจเย็นๆครับเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าอยากขึ้นรถจริง ๆ ต้องไปนู่นอะไปเกาะ15 นาทีขึ้นไป แล้วใช้จังหวะ cut สั้น ๆ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ ถ้าเสียเทรนคือจบเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นแรงจริงมันต้องไปแบบนี้ มันต้องไปแบบนี้ แต่ถ้างั้นแสดงว่าขึ้นไม่แรงจริง ขึ้นไม่แรงจริง ติด sideway sideway อยู่แบบนี้เนี่ย แสดงว่าอะไร แสดงว่าขึ้นไม่แข็งแรง อันนี้ระวังนะครับ มาอัปเดตให้พี่ๆ member กันก่อน เดี๋ยวจะตื่นตระหนกตกใจรีบเข้ากันไปนะครับนะอ่ะเอามาฝากให้เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวขอดูจังหวะอะไรเพิ่มเติมให้มันชัดเจน เห็นแนวรับแนวต้านที่มันชัดเจน เห็นจังหวะเทรนที่มันชัดเจน เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มให้นะครับ ก็ในการเบรกขึ้นมาก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับขา buy แล้ว แต่จะใช่จังหวะที่เราจะเข้ากันหรือยังต้องบอกว่า ยังก่อน day ก็ยังไม่ได้กลับตัวเลยนะครับ แค่ยกมาทดสอบแนวต้านเท่านั้นเองนะครับ ก็มองว่าอาจจะเป็นการย่อพักฐานระยะสั้นของ day ก็ได้แบบนี้ครับ ยังได้นะ ฝากไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ เดี๋ยวรอดูท่าทีวันนี้แท่ง day ปิดแบบไหนมายังไง เดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมกันให้หรือค่ำๆมันมีอะไรที่มันน่าสนใจ น่าโดนแล้วกันเดี๋ยวอัปเดตเพิ่มให้แล้วกันสำหรับพี่ๆ member สำหรับใครที่รับชมกันอยู่ช่องทางอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok หากสนใจรับชมบทวิเคราะห์พิเศษของเรานะครับ ในส่วนของ Trading Guide Special Analysis ของเรา ก็สามารถ add ไลน์แอดที่อยู่บนหน้าจอกันเข้ามาได้เลย ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่บนไลน์แอดเข้ากลุ่ม member ได้เลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ต้องมาอีกรอบไหม ไม่รู้ดูก่อนนะครับอ่ะโอเค ขอบคุณครับ